สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้การอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 20 ตุลาคม พระธรรม 1 ทิโมธีบทที่ 4 อาจารย์เปาโลได้ปรารถนาให้เราจะมีสุขภาพที่ดี มีฝ่ายจิตวิญญาณที่สูงท่านเขียนในข้อที่ 6 บอกว่า พี่น้องจะเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระคริสต์ที่เติบโตขึ้นในความจริงแห่งความเชื่อและหลักคำสอนอันดีที่ท่านยึดถือและปฏิบัติตาม อย่าไปเกี่ยวข้องกับเทวตำนานหรือนิยายปรัมปราจงฝึกในทางพระเจ้าดีกว่า ฝึกทางกายก็มีคุณค่าอยู่บ้าง แต่ทางพระเจ้าย่อมมีค่าในทุกๆด้าน ย่อมมีคุณค่าในทุกๆด้าน เพราะว่าทรงสัญญาไว้สำหรับชีวิตในปัจจุบันและชีวิตเบื้องหน้าด้วย และข้อที่ 2 บทที่ 4 ข้อที่ 12 เป็นข้อที่ผมได้รับการสอนตั้งแต่เด็กๆชัดเจนว่าอย่าให้ใครหมิ่นประมาทความอ่อนวัยของท่าน แต่จงเป็นแบบอย่างแก่บรรดาผู้ที่เชื่อทั้งด้านการวาจา ด้านการประพฤติ ด้านความรักและความเชื่อและความบริสุทธิ์ขอให้เรามีลักษณะชีวิตเช่นนี้ เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า นั่นคือ 1 นาที สวัสดีครับ